คนสุรินทร์ทีวีนะครับ มาไลฟ์สดกับบรรยากาศสดๆนะครับ ทางคนสุรินทร์ทีวีเพิ่งมาฮอด
เดี๋ยวครับ
ครับ <laughs> คนสุรินทร์ทีวีนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ
โชว์แน่โชว์แน่ตัวนั่น
ก็
เอานี่
เดี๋ยวขอทายเนี่ย
เอานี่ครับนี่เด้อโชค
ยังบ่ทันได้ถูกซ้ำ
บ่จุดใดบ่ครับเลขนี่
ครับ ขั้น
มักซื่อๆค่ะ
ขั้นออกตัวนี้
ฮะ
ค่ะ สิมานี่ก่อนหมู่
ก็มาครับ เลขนี้เอามาจากไสครับ มักซื่อๆ
ค่ะ
อ๋อ มาจากศรีเกษ
ค่ะ
โอเคกันทรลักษ์ อ๋อครับ นะครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศสดๆกันนะครับที่ หลุมที่ฝังเนาะที่ว่าวัวออกลูกเป็นช้างนะครับวันนี้เป็นวันที่วันเข้าพรรษานะครับ วันเข้าพรรษาก็ผู้คนนะครับก็หลั่งไหลกันเข้ามาเพื่อจะขอโชคขอลาภขอตัวเลขเด็ดๆนะครับ กันเนาะก็ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ถูกหวย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อสาธุสาธุสาธุนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ นี่นะครับรูป วัวนะครับวัวที่ออกลูกเป็นช้างนะครับเหมือนไหมครับคุณผู้ชมคล้ายเนาะ คล้ายเลยนะครับมีรูป ที่ถ่ายนะครับจากสถานที่ แห่งนี้นะครับคุณผู้ชม
บางคนก็อาจจะ
นี่นะครับ
มาไหว้มาขอพรเพิ่นแล้วกลับไปฝันดีเด็ดๆได้หกต้นโอ้
ครับคุณผู้ชมนี่คือผู้คนนะครับที่หลั่งไหลกันมาใน วันเข้าพรรษานะครับในวันเข้าพรรษา ที่สถานที่แห่งนี้คือ ที่วัวออกลูกเป็นช้างนะครับ นี่คือรูปวัวนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ คือ ลูกวัวเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูแม่วัวนะครับ แต่เขาฝังแล้วนะครับคุณผู้ชมฝังแล้วนะครับ
ถวายเพิ่นเนาะครับเนาะก็มีผลไม้
ครับจุดธูป <laughs> ฮะ แมนอยู่บ่
ขอพรเพิ่นจังได
เขาไปเบิ่งครับ
ขอถูกหลักบ่
ไม่มีเหรอมันจะเป็นศูนย์เหรอมั้งนี่มันบ่ออก
ครับ
ดูลึกๆครับ อาจจะเป็นลึกๆนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากกันทรลักษ์นะครับกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมนะครับ มาดูเลขที่จุดธูปไว้เนาะ ใคร
เอา52ให้แน่52
อ๋อ ลอตเตอรี่ก็มาแล้ว
52
นะครับ
52
เป็นเก่าอยู่เนาะผมว่าเป็นเก่านะครับ
เอ๊ะคือเป็นจั่งซั้น เนาะ คือเป็นแบบ
คือเพิ่นสิบ่ให้นี่เนาะ
ส่งอยู่ดอก
ครับ
หรือเพิ่นให้แค่สองตัวบัดข้างบนบ่ให้
นำไปบอกมื้อแลงเด้อ ไปเข้าฝันเด้อ
ตัวสองน่ะบ่ชัดสี่มันชัดคัก
เป็นหยังครับผมว่าเป็นเก่าบ่ครับหรือเป็นหยัง
ตัวหนึ่งน่ะเบิ่งบ่ได้เลย
ตัวบนเบิ่งบ่ได้เลยบ่ครับ
เบิ่งบ่ได้เลย
ตัวล่างออกมายังครับ
อ๋อ ตัวล่างก็บ่ชัดคือกัน
อันนี้คือเพิ่นวัด
อ๋อ
เพิ่นน่าสิวัดแล้วว่าดวงไผสิเห็นอิหยัง
เพิ่นสิบ่ให้บ่เพิ่นสิให้แค่ตัว112นั่นบ่
เพิ่นสิให้แต่ตัวนั้นมั้ง
แม่นบ่ที่ป้าฝันได้เนาะ
ป้าเพิ่นฝันได้112กับ
เออป้าเพิ่นฝันได้112เนาะ
นั่นแหละ เพิ่นให้ตัวนั้นบ่
ตัวนั้นหยัง012
ฮะมีจุดได้ตัวเดียวกันเลยบ่ครับ
อยู่เด้ตัวพุ่นน่ะ
บ่โตพูนโตคนจุดไว้มัน 012
แต่ว่า 112นี่หาบ่ได้
012ไสเดี๋ยวผมขอ
นั่นเด้
เข้าไปเบิ่งหน่อยเด้อ เนี่ยไสครับ
นี่น้องดอกนี่แห่สุดก่อนจะค่อยเบิ่ง้
โอ นี่ โอ้ยคืออยู่ในแท้เนาะนี่เนาะเลขตัวนี้
สงสัยเพิ่นบ่ให้
012ครับ
สิพาเขาไปเบิ่งนะครับเนาะ
ชัดเจนเลย
ว่าปริศนานี่สิออกมาตรงไหนครับ
เบิ่งแล้วเนาะมันเป็น
เนี่ยรอให้ไม้ให้หมด
012 012
ให้ไม้หมดแล้วเหรอยังอีกตัวนึง
ที่โชคเพิ่นบ่ทันได้ให้ เพิ่นอาจสิให้มื้อแลงก็ได้เด้อครับเด้อ
ข้างบนเป็นเลขอะไรอ่ะ
ติดตามผมไว้เด้อครับเด้อติดตามพ่อเหนือพารวยไว้เด้อครับเด้อ
ตัวบนเป็นเลข
ใส่ละ 012ผมโอ้เนี่ย
เพิ่นมาขอเอามื้อแลง
เลขผี
ฮะ
แลงค่ำๆจักหน่อย
มื้อนี้เป็นมื้อวันเขาเรียกว่าวันอะไรวันเข้าพรรษาบ่
มันเขา
วันเข้าพรรษาเนาะวันนี้เนาะ
เป็นวันพระใหญ่
วันพระใหญ่ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ
รอให้ไม้หมดก่อนเนาะ
ค่ำๆจักหน่อยเดี๋ยวผมมาขอ
ลุ้นกันนะครับของถวายวันนี้ก็เยอะๆเนาะ มีอ้อยใครเนาะเอาอ้อยมาถวายนี่ มีอ้อยมีกล้วย มีสับปะรด มี
แตงโม
แตงโมนะครับ
โชคลาภจากเพิ่นเนาะครับเนาะ บางท่านก็อาจสิได้คนที่ถูกงวดบ่หันมานำเด้ มื้อแลง
เห็นบ่
ครับ
จะกันเดียวเลย
เอาคนที่ถูกงวด
เลขหยังเลข 8หรือเลข0
ได้ครับ
งวดบ่หันมาก่อน
อีกตัวหนึง
เอากลับแล้วบ่ครับ
เอาพี่น้องศรีสะเกษพี่น้องกันทรรักษ์จะกลับแล้วออกมาในชุดนี้เลยบอกมาเดียวกันทั้งหมดเลยบอกครับ
90ป่ะจ๊ะ
ใส่90บอกครับเลขที่จุดใดเนาะ ครับ
ว่าให้มันถูกหรือถูกก่อนเนาะจังมีอีกตัวนึงทาง
รอให้เบิดก่อนก็ได้ครับคอยไปใจเย็นๆกระเทือนได้มาแล้วใกล้พอสมควรอยู่ใดนี่ จากกันทรลักษ์มานี่ มาแต่เช้าเลยบ่ครับ บ่ตั้งใจมาเลยบ่คือว่ามาหาพี่น้องอยู่
ใจมาเลย
ตั้งใจมาเลยอ๋อ
มันจะเห็น
แต่ยังเหลือทุเรียนภูเขาไฟนี่แหละครับยังรอโชคลาภอยู่
เลขศูนย์ ยังเราโศกลาภ
ใส่ผมสิให้พี่น้องผมเบิ่ง เดี๋ยวอ่ะเบิ่งนำกันเดี๋ยวเบิ่งในทางผ่านโทรศัพท์ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน
เออ
เห็นเป็นตัวใดครับ ตัวบนคือเลขหยังน้อยเนาะ เอ้ยคือออกแตกๆแบบนี้เนาะ แปลกแปลก แปลกแห้ง
ออกแปลกๆแบบนี้แล้วแต่ตาไผได้อ
ข้างล่างผ่า หรือสา
อืม
ข้างล่างกำลังจะเห็น
ยังเหลือตัวที่สาม
ตัวที่สามอีกกำลังเห็นหู
ตัวบนก็ไม่ชัดตัวล่างตัวกลางก็ไม่ชัด
เด็กนึ่งไม่ใจดอกตัวนี้
เหลือตัวที่สามเดี๋ยวมาลุ้นตัวที่สามกันครับ
ตัวที่สามกำลังออกมา
เพิ่นอย่างไรเนาะนี่เนาะอุตส่าห์เดินทางมาจากไกลเนาะมาจากกันทรลักษ์บ่ครับ
ค่ะมาขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภกับ
เด็กนึ่งนะฮัลโหลคุณแม่
งัว ออกลูกเป็นช้างนะครับ
ใช่ ยัง
เดี๋ยวรอตัวที่สามเดี๋ยวรอตัวที่สามพี่น้อง รอก่อนรอก่อนมาจากไกล มาจากไกลรอก่อนแป๊บหนึ่ง
เป็นได้โชคได้ลาภ ได้กินทุเรียนแท้ละ
นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องบรรยากาศสดๆกันนะครับที่ วัวออกลูกเป็นช้างเนาะก็มีผู้คนนะครับมา ขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดๆกันนะครับ ส่วนเลขเจ้าของวัวส่วนเลขเจ้าของวัวก็คือ112นะครับคุณผู้ชม112แล้วก็เลขคนที่ถูกเยอะๆงวดที่แล้วก็คือ072นะครับ072นะครับ เดี๋ยวจะรอลุ้นกับเลขพี่น้องที่เดินทางมาจาก จังหวัดศรีสะเกษ คือ อำเภอกันทรลักษ์ อำเภอกันทรลักษ์นะครับรอลุ้นเลขตัวที่3เลขตัวที่2บ่ค่อยชัดส่ำใดนะครับตัวแรกก็บ่ค่อยชัด ผมว่าเป็นเลขเก้าเป็นเลข0หรือบ่นะครับตัวแรก เดี๋ยวมารอมาลุ้นตัวที่3กันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับ เป็น9เป็น0หรือเปล่าเนาะ บ่มีบ่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ธูปแปลกๆอีหลีแปลกแฮง อ่ะให้เบิ่ง แล้วก็ ให้คอมเมนต์มาเด้อเดี๋ยวเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ สุดแล้วครับสุดแล้วบ่เห็น
เอาตัวที่ซื้อดีนะ
ตัวที่ซื้อตัวใดครับ
ซื้อตัวไหนกัน ซื้อตัวไหนกัน
เขาไปเข้าฝันนะเนาะมื้อแลงเนาะ
ถ่ายรูปไป
มันสิทายไปเบิ่ง
ทายมาเบิ่งครับทายเอาครับทายเอาพี่น้องศรีสะเกษ เดินทางมาจากไกลเดินทางมาตั้งแต่เช้าพุ่น มาตั้งหลายคนเนาะ
มาตั้งหลายคนเลยมาตั้ง
10คนพุ่นบ่
โอ้ย ทายเอานั่นก็เอาเนาะ
เกิน10เพราะว่ามื้อนี้ทางชาวบ้านเพิ่นไปเฮ็ดบุญกันเบิดครับอยู่วัดบ่ใครหลายส่ำใดมื้อนี้
มื้อนี้วันออกพรรษาเนาะ
มื้อนี้วันออกวันเข้าพรรษาเนาะ
เอ้ยวันเข้าพรรษาบ่ผิดโทษครับ
ครับ
เดี๋ยวผมสิไปให้เบิ่งดีๆเบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ
นี่เด้อเพิ่นจุดไว้นี่ เลขจักไผมาจุดไว้นะครับ
นี่นะครับเบิ่งเอาตีเอาเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไป
012 012
พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อเพิ่น มาจุดแล้วมันเป็นจังซี่ครับ มันเป็นปริศนาครับ ปริศนาให้ไปตีเอาเด้อครับเด้อ
เดี๋ยวให้ดูรูป นี่คล้ายไหมครับคุณผู้ชมเนาะ วัว ออกลูกเป็นช้างนะครับใครว่า นี่ใครว่าบ่ถ่ายนี่คือ ง่วงช้าง นี่คือปากช้างนะครับ นี่คือลำตัวของช้างนะครับคุณผู้ชม นี่คือลำตัวของช้างนะครับ
ก็
คิดว่า
ผมก็เว้าตามตรงว่ามันพะวงหนึ่ง
หนึ่ง
เกรงใจพี่น้อง
ครับ
สองพี่น้องมาบ่มีห้องน้ำ
บ่มีห้องน้ำให้เข้าอ๋อ
ยากตัวนี้
ตัวเก่าบ่
แล้วก็สองมันก็อาจสิผลตามมาหลายอย่างก็คือ ที่จอดรถ
ที่จอดรถ
ที่จอดรถจอดในทางเขาเขาก็
อ๋อ เขาย้านเขาว่าเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ปากมันหลายปาก
อีกในหนึ่งมันฝนนำเนาะ
แล้วก็บางทีก็พี่น้องมาก็
อืม
แล่นเข้าห้องนงห้องน้ำเขาอาจสิ
อ๋อ เกรงใจเพิ่น
เขาอาจสิ
เกรงใจเพิ่นเนาะ
มันยากหลายอย่างเลย
ยากหลายอย่างอ๋อยังบ่ทันอำนวยความสะดวกยังบ่ทันส่ำใดเนาะ คือเรื่องห้องน้ำแหน่
มันก็เนาะพี่น้องมาก็ต้อง
ครับ
มาฮอดบางทีหน้าในห้องน้ำ มันก็จั่งซี้
อืมครับ
เอาบ่ได้
อยากได้
แต่ว่าตัวนี้บ่สำคัญส่ำห้องน้ำดอกห้องน้ำที่ก็
เพิง ส่ำห้องน้ำ แม่น
ห้องน้ำมันลำบาก
เพราะว่าพี่น้องมาก็ บางครั้งก็มันก็หาหม้องเข้ายาก
เออ สู่มาแต่ไกลแม่นบ่ล่ะมาก็
มีหม้อง
ครับ
บังดงบังฝนเนาะ
ครับ
ดีขึ้น
อันนี้มันก็บ่แม่นเดินเรือนเนาะมันก็คอกงัว
คอกงัวเราบ่ได้ที่
จังว่าติ
บ่ได้เฮ็ดหยัง พี่น้องเขาก็อาจสิรำคาญแหน่หยังแหน่ก็
อืม
มันช่วงนี้จั่งใดก็แก้บ่ได้
แก้บ่ได้เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนำ
หน้าฝน
หน้าฝนก็ พี่น้องก็คอย ดูแลกันไปเนาะ
ก็
คอยดูแลกันไปเรื่อยๆไปก่อน เดี๋ยวให้ผ่านหน้าฝนไปก่อนจักหน่อยหนึ่ง
มื่นเด้อเว้ย
นะครับ
มันก็นี่แหละห้องนงห้องน้ำพวก ขยะพวกหยังนี่แหละมันแต่มันก็ขยะมันก็บ่มีปานใดผมมีแต่คนใหญ่
อืม บ่มีปานใดดอก
ผมก็เก็บไว้ใส่ถุง
ช่วยกันเก็บ เอาถุงมามัดไว้ให้เพิ่นเนาะ
คนใหญ่ๆนั่นมาถามผม
อืม
เขาสิลงนะผมบ่ให้ลง
อ๋อเพิ่นอยากลง
คนสุโขทัย
มาจากสุโขทัยเพิ่นอยากลง
ขี่มอเตอร์ไซค์ผัวเมียนั่นเอง
อืม อ๋อครับ
ผมก็ว่าโอ้ลงบ่ได้ดอก แม่นอยู่ลงคันลงมันเห็นแต่โอ้โฮบัดนี้
แม่น คนหลายว่าเทื่อนี้จักอันใดเป็นอันใด
สิเฮ็ดแบบใดแม่นบ่ล่ะจักแล้ว
แม่นครับ งวดนี้อย่าพึ่งเถาะงวดสองงวดนี้อย่าพึ่งู
พ้นถ้าเบิ่งเพิ่นสิให้
เอาไว้ให้ เออ
คันให้ก็ให้ตลอดก็
ครับ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเสร็จก็จั่งแก้ไขใหม่ไป
ครับ
อาจสิเอาตัวนี้ออก
อืม อาจสิเอาปุ๋ย
คอกงัวตัวนี้ผมก็อาจสิเอาออกไปมันน้ำเลย
อืม
อันนั้นอีกอย่างหนึ่ง
ผมว่าเอาไว้จั่งซี้ก็ดีคือกันเดะมันเป็นธรรมชาติดี
นี่เอาแต่ตัวนี้ออกนี่
เออ ก็ตัวนี้อยากจั่งใดก็เอาออกนี่ตัวนี้
อืม ปุ๋ย
ก็
ฝุ่น
นี่ก็ดันเต็ม
อืมตัวนี้ก็ที่เดียวกันเบิดบ่ครับอ๋อตั้งแต่ไสมาครับ
ครับ ครับ ก็นี่แหละหญ้านี่ก็แม่นนี่ครับ
ตั้งแต่ป่าอ้อย โอ้ถ้าได้ดันหม้องนี้ก็ที่จอดรถบักมหาศาลเลยตัวนี้
หญ้าตัวนี้ ก็นี่
20-30คันพู้นตัวนี้
ไปนี่ แม่นบ่ล่ะมันก็
อ๋อตรงนี้นะครับ อืม เดี๋ยวเอาไว้มันแก้ไขบ่ทันได้ดอกช่วงมันช่วงหน้าฝนอยู่
ก็ญ้อนแต่จั่งซั้นแหละแต่มันญ้อนแต่มันชื้นหนึ่ง
<laughs> มันจื้นหน้าฝนอยู่
ทีนี้เราก็มัน
ครับ
ก็เกรงใจพี่น้องที่อยู่ใกล้
เออเกรงใจพี่น้อง
อืม
ครับ
มันพะวงตัวนี้หลายกว่า
ครับ
ของหมู่บ้านเขาสิว่าจั่งใด
อืม
พวกคณะกรรมการเขาสิว่าจั่งใด
ครับ ให้เพิ่นมาช่วยเบิ่งนำ
ครับถ้าเบิ่ง
ว่าเออถ้ามีพี่น้องมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
นะครับ แล้วพี่น้องเราก็ช่วยมาช่วยอันนี้มาเนาะเป็นอิหยังเกาะ ที่รุดบ่ที่รุดบ่เอามาให้
หลาน
หลานๆอืม
หลานมันเฮ็ดมา
บ่าวรุดก็ดีดีตั่วผมว่าเขาได้เห็นเนาะ บ่ได้ถามหมู่เรายากมาเบิ่งภาพก็เข้าใจเลย แม่เป็นจั่งใดแหน่ จั่งใด
เอามือ
เบิ่งอันหยัง เบิ่งโอ่ง
เพิ่นมาหลายบ่นี่
มาเบิดหนึ่งเกือบ20พู้นนะเนาะเพิ่นไปแล้ว
บ่
ไปแล้ว เกือบ20คน
บ่
ครับ
เพิ่นจะได้ของก็บ่ทันนี่เนาะ
<chuckles> ฝนก็มาพร้อมเนาะบัดเทื่อนี้เนาะ
มาจ้ะ
ฝนก็มาซุมื้อซุมื้อเด้อพี่น้อง โอ้มื้อนี้เพิ่นเอา
จ้ะ
หญ้าเอาหยังเขาเอิ้นหยังนี่อ้อยบ่นี่
ซึ่งอ้อยคือหญ้าละหญ้าสร้าง
เทิงอ้อยเทิงหญ้ามาให้
ยาเลย
ของที่ช้างมักกินเลย
หญ้าสร้าง
จ้างงัวก็คือ
นะครับงัวก็ชอบ ช้างก็ชอบ
ไปเอาอันสาดย่างมาละได้บ่ทันได้พูด
อืม
ก็บ่ทันได้เปลี่ยน
ดอกไม้ก็บ่ทันได้เปลี่ยนให้เพิ่นโอ้ยสมพอเพิ่นถามหาอยู่บ่หนึ่งว่าวางหม้องใดวางหม้องใด พวก <laughs> เพิ่นบ่มีหม้องวางเนาะ
เฮ็ดดอกไม้ใหม่
คือว่าแล้วเราเฮ็ดบ่ทันเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระนำ วันพระใหญ่ อืม
ไปวัด
ครับครับไปวัดไปวาเพิ่งกลับมาเด้อพี่น้อง
เที่ย ไปก็ไปอยู่วัดจนว่าฮอด3 โมง ไป
อืม
ก็ไปเบิดเนาะหาคนล้างถ้วยก็บ่มีคุ้มล้างถ้วยจะแม่นเด็กน้อยผู้สาวมันบ่ล้างเนาะมีแต่คนเฒ่าบ่มีแขวมาล้างถ้วยก็ว่าสิว่า
<chuckles> อืม ก็เฒ่าแล้ว ได้พ่อใหญ่
ว่าได้ลูกแพงแล้วยางไปบ่โอ้ยผู้สาวแขวว่าท่านปรุงมาล้างถ้วยจังแล้วก็เขาไปเบิด
ครับ
เอ้าข่อยไปวัดป่าข่อยก็ไปล้างถ้วยวันนี้
เนาะก็ เออ
กับป้ารวย
นี่
เขาก็พากันไปเบิดเลย
ไผจุดธูปคือได้คือกันแท้ นั่น
ไป
0หือ นี่นั่นๆๆๆ
อ๋อ
หือดึงอันนี้ออกเบิ่งครับ
ไหน
นี่ๆๆนี่ หือ
อืม
เนาะ
อืม
อือ
อืม อันนั้นไฟจุดนะ
ตัวนี้บ่เห็น
ไม่เห็น
ครับ 0เลยตัวน่ะ
อืม
แม่เห็นบ่
บ่ตาก็บ่เห็นหู
อือเข้าไปใกล้ๆติล่ะ
อืม
เดี๋ยวดึงตัวนี้ออกหน่อยหนึ่งเนาะขอดึงออกให้เพิ่น
อืม
เอาให้เพิ่นเห็นชัดๆก่อน
แน่ยังก็แน่มัน
เอ้ย
บ่ค่อยเห็นแต่เห็นตาข่อยก็เด้
บ่
เห็นหุ่ง
โทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ้
เอ ย
เออ นั่น เห็นบ่บัดเทื่อนี้
เอ้ย
หือ
เห็นว่าน่ะก็1012ว่ะ
อิหยัง
012ว่ะ
012ตัวเดียวกันเลยครับ ตัวเดียวกันเลย
โตเจ้าของบ้านเพิ่น
อืมเนาะ ตัวเจ้าของบ้านเพิ่น 1 1 2
แต่ มื อแรก
ครับมื้อแรก
เพชรแต่เพิ่นหาตัวนี้แหละเจ้าของเพิ่น
ผมก็หาแต่ตัวนี้ได้นี่12นี่ได้เนี่ย
บ่มีดอกซุมื้อนี่
หาบ่ได้ <laughs> หาบ่ได้แล้ว
หาบ่ได้ดอก <laughs>
ไผมีก็เอามาให้แหน่เด้อเลขตัวนี้
บ่มีดอก
นี่เลขตัวนี้เด้อครับ นี่ นี่ นี่0 1 2
นั่น
ครับ ไผมีหม้องใดก็เอามาให้แหน่อยากได้นำอยู่ หาบ่ได้112ก็ได้ครับ อืม
น้ำโอ่งยัง บ่ฮู้เรื่องเลยน้ำโอ่งบกบ่ฮู้เรื่อง
เออ บอกได้จั่งใด
บ่ฮู้
เนาะ
บ่รู้เรื่อง
ประหลาดปาด
น้ำเต็มโอ่งอย่าง
น้ำเต็มโอ่งมันหายไปได้จั่งใด ผมมามื้อนั้นผมก็เห็นว่าน้ำเต็มโอ่งผมมามื้อนี้ผมก็ยังมาส่องอยู่ว่า น้ำในโอ่งคือบ่มี
<laughs> บ่มีน้ำ
เออ น้ำในโอ่ง
น้ำบก
นี่นะครับคุณผู้ชม
เบิดบ่รู้เรื่อง
เกลี้ยงมิลิน
เกลี้ยงไม่เล่นเหรอ
เออน้ำในโอ่งหมดได้จั่งใดพี่น้อง
นี่โอ่งยังเต็ม
แต่โอ่งฟังคนถึงนี่น้ำในโอ่งหมดได้จั่งใด
เออหมด
งงบ่ครับ งงบ่ครับพี่น้อง น้ำในโอ่งหายหมดครับ
โอ่ง
น้ำเต็มโอ่ง
โอ่ง
ตื่นมายามเช้าเกลี้ยง มิลิน อ๋อ ครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ